สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนสบายดีนะคะ วันนี้ค่ะนิวจะมา ยังไงอะ แบ่งปันเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ น้องๆพี่ๆน้องใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศสวีเดนแล้วอาจจะไปกำลังไปเรียนหรืออาจจะเป็นแบบคุณแม่ที่เพิ่งคลอด แต่ว่าต้องการมีรายได้เสริมนะคะ ทีนี้เนี่ย การที่จะต้องมีรายได้เสริมในประเทศสวีเดนเนี่ยมันก็จะมีตัวยอดตัวเงินกำหนดว่าคุณ จะต้องมีรายได้เท่าไหร่ ถึงไม่จำเป็นจะต้องจ่ายภาษีต่อปีนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็มีคนถามเข้ามาใน Messenger ของนิวนะคะ นิวก็จะมาอธิบายคร่าวๆว่า สำหรับบุคคลที่ มียังไงอะ มีรับจ็อบงานพิเศษเสาร์อาทิตย์ทำความสะอาดหรือว่าขายของตามเว็บไซต์นะคะ ขายแล้วมีรายได้ไม่เกิน 20,000 ประมาณ 28,000 โครนต่อปีนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายภาษีตรงนี้นะคะ คือภาษีฟรีค่ะ คือคุณไม่จำเป็นต้องชำระนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ มีรายได้มากกว่า เกิน 20,000 21,000 28,000 โครนต่อปีนะคะ ตรงนี้คุณจะต้องติดต่อหรือไม่ก็ต้องเข้าไปปรับ ข้อมูลทางเว็บไซต์ของสรรพากรทางเว็บไซต์เขานะคะ ไปปรับ ไปชี้แจงเพราะนั้นเดี๋ยวพอเขารับทราบว่าเรามี รายได้มากเกินกำหนดเนี่ย เกินเกณฑ์เราอาจจะโดนปรับย้อนหลังได้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะมีคนถามเข้ามาเนาะสำหรับคนที่ยังเป็นนักเรียนอยู่เพิ่งย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนแล้วเริ่มไปเรียน SFI แต่ก็อยากจะมีแบบรายได้เสริมนิดๆน้อยๆจะได้ส่งไปที่เมืองไทยเนาะก็เกรงว่าจะโดนเรื่องสรรพากรหรือเปล่า ก็นี่แหละค่ะรายละเอียดก็คือรายได้ เราสามารถมีงานเสริมมีรายได้เสริมได้ก็เหมือนเป็นช่วงงานช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนเนาะ งานแบบ งานพิเศษอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเรามีรายได้ อยู่ในเกณฑ์ ตามที่เขากำหนดก็คือ 28,000 โครนต่อปี ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องชำระภาษี ไม่ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้นะคะ ก็คือคุณก็ไม่ต้องแจ้งไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือมี คนสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวกันกับทางธนาคารหรือเปล่าที่เขามีใบแจ้งเข้ามาให้เรา กรอกชี้แจง เพราะเรามีข้อมูลในการสวิตช์เงินบ่อย ข้อมูลทางบัญชี เงินเข้าเงินออกบ่อย ตรงนี้มันเกี่ยวกับทางสรรพากรไหมจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ตรงนี้เนี่ยทางธนาคารเขามีหน้าที่เขาได้รับมอบหมายจากทางหน่วยงานควบคุมการ ยังไงอาการทำงาน การสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอะ Finance Inspection นะคะ ซึ่งภาษาไทยนิวก็ยังไม่แน่ใจ ว่าจะแปล ออกมาเป็นยังไงเนาะแต่ตรงนี้เนี่ยเขาได้รับคำสั่ง ใบแจ้งมาว่าให้เจ้าหน้าที่ทางธนาคารทำหน้าที่ดูแลตรวจสอบลูกค้าทุกคนที่อยู่ ที่ใช้บริการกับทางธนาคารนั้นๆนะคะว่า ให้ตรวจสอบการหมุนเวียนของเงินเพื่อที่จะ ยังไงอะควบคุม การทำธุรกิจฟอกเงินดำ การทำธุรกิจ ฟอกเงินดำระหว่างประเทศแล้วก็ภายในประเทศนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่เกี่ยวกับสรรพากรนะคะ คืออีกหน่วยงานหนึ่งที่ทำเรื่องดูแลเกี่ยวกับการเงินระบบการเงินในประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งนิวเองก็มี ได้รับ ใบ รายละเอียดมาว่าเราจะต้องดูตรวจสอบลูกค้าที่เข้ามา สอบถามแล้วก็ติดต่อขอสินเชื่อนะคะว่าบุคคลคนนี้มีประวัติเป็นยังไง แล้วก็การ ข้อมูลการยื่นสินเชื่อเป็นยังไงนะคะ เพื่อตรวจสอบว่าบุคคลคนนี้มีประวัติการทำธุรกิจเกี่ยวกับฟอกเงินดำหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้มันคนละส่วนกันกับสรรพากรนะคะ เพราะนั้นอย่ามารวมกันนะคะ ซึ่งเขาทำงานกันคนละหน้าที่ ซึ่งเขา คนละส่วนกันค่ะ ตรงนี้ค่ะที่นิวจะมาแนะนำให้เพื่อนๆ เป็นเกร็ดความรู้สั้นๆ กระชับนะคะ และพบกันในคลิปต่อไปว่านิวจะมี เกร็ดความรู้อะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกสำหรับเพื่อนๆคนไทยที่เพิ่งย้ายมาอยู่ ในประเทศสวีเดนค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ